สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคย ก็สำหรับคลิปนี้ครับ หลังจากที่ล่าสุดนะครับ เมื่อวานเราก็ได้ดูข้อมูล Update ของทางฝั่งญี่ปุ่นไปแล้วนะครับฤดูใบไม้ผลิ Festival ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่า g o t e r Fest นั่นเองนะครับ และวันนี้ครับ บอกเลยยังตื่นเต้นไม่หายนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเราเนี่ยมันก็ยังไม่ได้รับการ Update นะ patch ที่จะเข้ามาที่เราจะสามารถเล่นได้เนี่ยก็คืออังคารหน้านะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ แล้วประเด็นคือล่าสุดครับเมื่อเช้านี้เพื่อนๆ คุณอเล็กซิสนะครับเขาได้เอา leak มาแปะเพิ่มอีกแล้วครับ ซึ่ง leak ที่มารอบนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลหลุดสำหรับในส่วนของ collabo ที่จะมานะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะพูดคุยเพิ่มเติมเนี่ยเรามาดูข้อมูลหลุดที่ว่ากันก่อนเลยครับ อ่ะนี่ครับข้อมูลหลุดที่ว่านะนี่เลยเพื่อนๆ ก็จะเป็นรูปน้องฟิโลนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ คุณอเล็กซิสเขาบอกว่า collabo ผู้กล้าโลกำลังจะ rerun และน้องฟิโลเนี่ยมี costume ใหม่ในส่วนขาหรืออาวุธของน้องนะครับ แต่ในส่วนของ costume ฟิโลเนี่ยอันนี้คือชุดเก่าเพื่อนๆที่ใหม่เฉพาะส่วนขาเท่านั้นนะครับ และสุดท้ายส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่หลายคนน่าจะอยากรู้ว่ามันจะ rerun เมื่อไหร่นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยคุณอเล็กซิสเขาบอกว่าเวลาที่ rerun ยังไม่รู้นะครับ แต่จากการที่ผมคาดเดานะเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกไป หลังจากจบ Festival g o t e r เนี่ยมีโอกาสที่จะมี collabo มาแทรกนะครับ ซึ่งถ้า collabo ไม่แทรกระหว่างนี้ ก็อาจจะต้องรออีกทีหลัง Festival ครบรอบ ห้า ปีของทางฝั่งญี่ปุ่นเลยนะ เพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเราลองมาดู costume ของน้องฟิโลกันก่อนดีกว่า ว่าส่วนขาเนี่ยเป็นส่วนที่ไม่มีจริงหรือเปล่านะครับ เออเราต้องมาดูที่อัตลักษณ์นะครับ แล้วก็ collabo อ่านี่ครับสำหรับน้องฟิโลนะ โอ้โหบอกเลยฟิโลน่ารักมากเพื่อนๆสำหรับชุดในรูปเนี่ยจะเป็นชุดนี้ครับแม่มดเจ้าปัญหานะ ส่วนทรงผมเนี่ยก็ทรงนี้เลยนะอ่าเดี๋ยวผมลองใส่หน่อยแล้วกัน โอเค ก็เดี๋ยวเราลองมาดูส่วนขาครับสำหรับส่วนขาเนี่ย นี่นะครับ อันนี้จะเป็นรองเท้านะ ไม่ใช่บูทนะครับ ซึ่งบูทที่มีเนี่ยมีเพียงแค่สองคู่นะ จะเป็นสีนี้ครับ สีแดง แล้วก็เป็นบูทที่เป็นกรงเล็บของน้องฟิโลนะ จะเป็นคู่นี้ครับ โอเคครับ ก็สำหรับข่าวจากคุณอเล็กซิสเนี่ยบอกเลยว่าแม่นยำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ดังนั้นตอนนี้บอกเลยว่าเพชรของเราเนี่ยมันไม่พอใช้แน่นอนนะ เพื่อนๆจะต้องวางแผนให้ดีนะครับ ว่าจะเปิดตู้ Gacha ตู้ไหน เพราะตอนนี้บอกเลยว่ามีตู้ให้ตัดสินใจเยอะมากนะครับ หนึ่ง Arthur Chaos นะครับ สอง น้องเกลด้า แล้วก็สาม g o l d e Face ที่จะมาในอังคารหน้านะครับ หรืออยากจะ save เพชรเก็บไว้เปิด collabo พูก้าโล rerun ก็สำหรับตัวละคร rerun นะครับ จากปกติแล้วเนี่ยถ้ามัน rerun รอบสอง ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ แต่ปีนี้ไม่แน่มันอาจจะมีเปลี่ยนได้เพื่อนๆ เพราะอย่าง collabo Tower of God ล่าสุดเนี่ยตัว collabo จากเดิมที่มันมาสี่ตัวนะครับ มันเหลือเพียงแค่สามใช่ปะเพราะฉะนั้นรอบนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าทีมงานเนี่ยจะจัดการกับตัวละคร collabo ยังไงนะครับ เพราะจากเดิมตัวละคร collabo ผู้กล้าโล่เนี่ยมันจะมีสี่นะครับ ก็จะเป็นน้องฟิโลนะครับ ลัฟทาเลีย นาโอฟุมิ แล้วก็คิซึนะนะ และตามอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนมากเวลาที่ rerun ทีมงานเขาจะเพิ่มตัวละครใหม่ สอง ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยต้องมาดูกันว่าตัวใหม่ที่มาเนี่ยมันจะมา สอง หรือว่ามา สาม และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยก็คือการอัปเกรดตัวละคร collabo เก่านะ เพราะ collabo ผู้กล้าโลนะครับตัวละครทุกตัวเนี่ยมันมีวัตถุศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวกันอยู่แล้วนะ นั่นหมายความว่า collabo นี้เนี่ยตัวละครเก่ามันไม่สามารถ boost ความเก่งกว่านี้ได้แล้ว เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าทีมงานเนี่ยเขาจะจัดการยังไงนะครับ เขาจะมีการ Update อะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะ เพราะไม่อย่างนั้นผมว่าตัวละคร collabo ผู้กล้าโลตัวเก่าเนี่ยมันแทบจะใช้งานไม่ได้เลยนะ และสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายคนน่าจะดีใจที่สุดสำหรับคนที่มาไม่ทัน collabo ผู้กล้าโลรอบที่แล้วนะครับก็คือตัวน้องคิซึนะที่มันแจกฟรีเพื่อนๆ เพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าได้ใช้เยอะมากๆนะครับณ patch ปัจจุบันเอาจริงๆมันก็ยังสามารถใช้งานได้ดีนะ ด้วยเอกลักษณ์ของน้องปลาใหญ่กินเหยื่อ เมื่อคิซึนะสร้าง damage ใส่ศัตรูในโหมด พี วี อี จะสามารถเพิ่มแรงการ์ด skill ของตนเอง พร้อมกับถอนเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดบนตัวพวกพ้องได้อีกด้วยนะ ซึ่งความสามารถอันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายมากๆนะ และยิ่งมา combo กับ skill buff นะครับที่แรงขั้นสามเนี่ยสามารถถอนเอฟเฟกต์ debuff ของพวกพ้องทั้งหมด พร้อมกับเพิ่ม stat พื้นฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์นาน สาม turn อีกทั้งยังมอบเอฟเฟกต์คุ้มกัน debuff ให้อีกด้วยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเอฟเฟกต์ของวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ถือว่าเป็น top tier สำหรับตัวแจกเลยก็ว่าได้นะ หาก skill ของตนเองถูกเพิ่ม rank จะสามารถมอบเอฟเฟกต์เพิ่มความสามารถด้านโจมตีให้กับอัศวินพวกพ้องทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์นานถึง สอง turn ด้วยนะครับอ่ะแล้วไหนๆก็พูดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็มาพูดถึงท่าไม้ตายด้วยละกัน และสำหรับท่าไม้ตายนะครับ ยังมี buff เพิ่ม damage ที่พวกพ้องทั้งหมดสร้างได้อีก สอง turn ด้วยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า buff จากคิซึนะตัวนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่ work มากๆ แล้วก็ใช้งานแบบโคตรๆง่ายนะ แล้วก็ลีกสุดท้าย อันนี้เนี่ยจะเป็นของแถมนะเพื่อนๆสำหรับคนที่ไม่อยากรู้ก่อนนะครับ อยากรอเซอร์ไพรส์เพื่อนๆสามารถจบคลิปตรงนี้ได้เลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องปิดนะสำหรับสุดท้ายที่ผมจะให้เพื่อนๆดูเนี่ยจะเป็นลีก April Fool Day ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ใครที่เล่นเจ็ดบาปมาตั้งแต่แรกช่วงเมษาโกหกของเกมเจ็ดบาปเนี่ยตัวละคร festival หลายๆตัวมันจะมี art ที่เปลี่ยนไปนะครับ อย่างเช่น Ultimate Escanor ครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นของปีที่แล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็จะมีเอเทโรซาคุ้มคลั่งนะครับ art หลายๆตัวเนี่ยมันจะค่อนข้างเกรียนเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นของมาเอลนะ แล้วก็มีของ melio ดัตนรกด้วยนะ <laughs> เห็นครั้งแรกทุกคนต้องบอกว่าดัตเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ต่อมา อ่าอันนี้จะเป็นสาวน้อยเวทมนต์แล้วนะครับ จอมเวท merlin นะ แล้วก็สุดท้ายของปีที่แล้วก็คือ Elizabeth แสงนะ หลังจากนี้ก็จะเป็นลีกของปีนี้แล้วนะครับ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยแล้วกันว่าปีนี้เนี่ยจะมีใครบ้างนะครับ เริ่มจากตัวแรกนี่เลย น้องเฮลจังเพื่อนๆ โอ้โห เอาจริงอันนี้นี่ผมซื้อนะ น่ารักมากเพื่อนๆ ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยไม่ปั่นนะเราก็สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานี่ครับ melio ดัตปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็สภาพของดัตตัวนี้เนี่ยโอ้โห ดูค่อนข้างบิดเบี้ยวพอสมควรนะ พูดง่ายๆผมว่าหนักนะครับสำหรับดัตตัวนี้นะ แล้วก็ต่อมา โอ้โห นี่ครับ สาวๆ นี่น่ารักทุกคนนะครับ Elizabeth แสงล่าสุดนี้ก็ยังแจ่มเลยนะ ดูโพสท่าชูสองนิ้วด้วยนะครับ อันนี้เอามาจากไอจังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วก็ต่อมาครับ อันนี้นี่ยังครึมนะครับ ราชาเทพอสูรนะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโหดหรือว่าตัวมีมก็ไม่รู้แล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะ แล้วก็ต่อมาพี่บันกระบองแสงครับสำหรับลายเส้นพี่บันผมว่ามันเหมือนคนวาดลายเส้นดัดตัวแรกๆนะ ส่วนตัวผมชอบ art style ดีนะ และตัวสุดท้ายตัวที่มาล่าสุดนะครับก็คือ อาร์เธอร์ Chaos เพื่อนๆก็มีด้วยนะครับ เอาจริงสำหรับ อาร์เธอร์ Chaos เนี่ยผมว่าเจ๋งที่สุดแล้วนะ จะเป็น art นี้เลยครับ นี่ <laughs> เป็น art จีบีเพื่อนๆ อย่างเท่เลยนะครับอาร์เธอร์เส้นนี่อย่างคมนะ ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ April Fool ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะ เพื่อนๆชอบ art ตัวละครตัวไหนนะครับ ยังไงก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆ แจ้งข่าวสาร Update ข้อมูล leak ล่าสุดนะ ก็สำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างนะครับ หลังจากที่เห็นข้อมูล leak นี้จะยังเปิดโกเทอร์อยู่หรือเปล่า หรือเปลี่ยนใจจะไปดองเพชรแทนนะครับ ยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
揺られて何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれ。